สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับ isuzu d-max 3.0 HLX ปี 2003 ครับ สวยๆ ใสๆ รถบ้านเดิมๆ เลยนะครับผม โอ้โห คันนี้มาในราคา 199,000 บาทครับ ราคาเงินสดนะครับ พูดคุยต่อรองราคากันได้ รถสวยๆ เดิมๆ D-Max เครื่องแรงดูแลง่ายๆนะครับ รายละเอียดของคันนี้นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมไหมสำหรับรถคันนี้ ราคาแบบนี้นะครับท่านเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปขับขี่ในครอบครัวใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ที่นี่ดูแลหลังการขายให้แน่นอนนะครับ อยู่บางบัวทองนะครับ ผมมีทีมงานเซลล์ให้บริการอยู่นะครับ ใครอยากสนใจซื้อคันนี้รีบด่วนๆนะครับ ทั้งเงินสดทั้งจัดไฟแนนซ์มาคุยกันก่อนได้นะครับ หากไปได้เราก็ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ สวยๆ ใสๆ เดิมๆ คันนี้ยางเต็มๆนะ ภายในสวยมากนะครับ ห้องเครื่องต่างๆเนี่ยสะอาดนะครับ ภายในสะอาดสวยงามเลยนะครับผม ใครอยากได้คันนี้ไปขับในราคาว้าวๆนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นเองได้กระบะสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะ โอ้โห งามมากงามมากนะครับ ใครสนใจด่วนๆนะครับ แอดไลน์หรือว่าโทรไปที่ 0885845375 นะครับ 0885845375 นะครับ ราคาถูกแบบนี้ต้องรีบนะครับผมต่างจังหวัดโอนจองได้เลย